สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องเด็กหญิง baibua ใบเตยแฟมิลี่นะคะ วันนี้แม่ควานจะพา baibua อาบน้ำนะคะแม่ๆ อาบน้ำก่อนแล้ว อาบน้ำก่อนเดี๋ยวแม่แปรงตัวให้ลูก มาทางนี้ มาทางนี้แล้ว แม่ควานจะแปรงตัวให้เขานะคะแม่ๆ ขัดตัวหน่อย จ้า จ้า ลูกมาแปรงตัวแล้ว มาเร็วๆ มา อาบน้ำกันเร็ว มาแม่อาบน้ำให้เร็ว แปรงตัวด้วยเร็ว ได้ที่สวยๆ เร็ว มาอาบน้ำก่อน แปรงตัวก่อน เอาลง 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 มาตัว ตัวให้เร็ว มาเร็ว มาเร็ว มา มานี่ มานี่ มา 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 แปรงตัวเร็ว มาแปรงตัวเร็ว น้ำ ตัวน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่อยากให้เราขัดตัวนะคะแม่ ให้เราฉีดน้ำใส่เฉยๆ มา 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 ไม่ขัดก็ไม่ขัด มาเร็ว มา มา ไม่ให้เราขัดตัวนะคะเนี่ย มาเร็ว มาเร็ว อาบน้ำเล่นลูกบอลพร้อมเลยนะคะ อารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะคะ ไม่ให้แม่ขัดนะคะแม่ๆ เอาแม่ไม่ขัดใช่ไหม ไม่ขัดก็มาเร็ว เอามาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว เตะมาทางนี้ เตะมาทางนี้ลูกละ เตะมา เตะมาแล้ว บัวจ๋า ได้ยินแต่เสียง มาเด้อ มาเด้อ เตะมาอาบน้ำด้วย มา มา เตะมาอาบน้ำด้วย พ่อควานไปตัดหญ้านะคะแม่ๆ อยู่กับแม่จ๋าก็เลยจะจับอาบน้ำ ไม่ให้เราขัดตัวให้นะคะ ให้เราฉีดน้ำใส่อย่างเดียว เอามา มาเตะบอล มา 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 มาหาแม่แล้วมา เตะมา เตะมาลูก เตะมา ฉีดตัวเลย ตุ้งคุย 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 ฝนตก ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว บ้านใบบัวฝนตกแล้ว บ้านบัวฝนตกแล้ว เก็บลูกบอลมาด้วย เฮ้ย เฮ้ย นะคะ เลี้ยงลูก ลูกบอลคู่ใจสีแดงๆ รู้สึกจะอยู่ทนกว่าเพื่อน รู้สึกจะอยู่ทนกว่าเพื่อนค่ะแม่ๆ สีแดงนี่ ชอบสีแดงนะคะ โดนพ่อควานแซวนะคะ ถ้าได้ลูกบอลโยคะมาอีกจะไปพ่นสีแดงให้หมดเลยว่างั้น <laughs> เด็กอ้วนชอบสีแดง มา มาทางนี้แล้ว แม่ๆ อยู่ทางนี้ลูก เข้ามาแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใบบัวด้วยนะคะ มาเด้อ มาเด้อ แม่เตยแย่งก่อนนะ กกไข่ซะแล้วค่ะ มา มาอาบน้ำเร็ว อาบน้ำด้วยมา อาบยังไม่เสร็จเลยเนี่ย เออ อาบน้ำด้วย นั่งกกไข่ด้วย เออ เอาที่สบายใจเลยลูก ดูค่ะแม่ๆ อ่ะ หนูจะกกไข่ด้วย หนูจะเล่นน้ำด้วย อ้าว อาปาก เอาแปรงฟัน แปรงฟัน อาบให้ลูกบอลด้วยลูก อาบให้ลูกบอลด้วย อ่ะ เอาแม่อาบให้ลูกบอลด้วย อ่ะ อ่ะ อาปากหน่อย จะแปรงฟันให้ค่ะ คุณหมอขอตรวจฟันหน่อยนะคะ คุณหมอขอตรวจฟันหน่อยนะคะ มาเร็วๆๆ <laughs> อาบไม่เสร็จเป็นหรอกค่ะ ใส่แม่เตยหิวน้ำ เดี๋ยวแม่เตย เดี๋ยวแม่เตย เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กิน เอาน้ำให้แม่เตยกินด้วยนะคะแม่ บรรยากาศหลังบ้านใบบัววันนี้ฝนตกก็หญ้าขึ้นเต็มเลย มาลูกมากินน้ำกันแล้ว ไม่กล้าเข้าไปทำความสะอาดให้แม่เตยนะคะ อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบ อย่ามันจะแตกมันจะแตกนั่งทับอย่างนั้นน่ะ ลูก อย่าแกล้งแม่อย่าแกล้งแม่ ให้แม่กินด้วยลูกใบบัว เขาจะโบ๊ะเอาหนูน่ะนะ จะแกล้งเขาน่ะ แบ่งแม่กินด้วยลูก ดูแย่งแม่กินนะคะ ให้แม่กินด้วยอย่าแกล้งแม่ลูกดูแกล้งแม่ ดูใบบัวแกล้งแม่อย่าแกล้งแม่ลูกให้แม่กินด้วยลูก ลูกค่ะแม่จ๋า ชอบแกล้งแม่แย่แม่น่ะ งานประจำใบบัวเลย ไหนน้องอิ่มหรือยังน้องอิ่มหรือยัง ฮะน้องอิ่มหรือยังลูก เดี๋ยวสายๆแม่เตยค่อยอาบน้ำเด้อให้พ่อกลับมาก่อน พ่อไปเกี่ยวหญ้ามาให้น้องอยู่ เอาตักลูกตัก แม่เตยกินน้ำ รอบๆนั้นก็กิน3-4 ตัก5 ตักค่ะแล้วแต่ น้ำทำไมไหลอย่างนี้นะลูก อ้วนทำอะไร อย่าไปเหยียบแบบนั้นสิคะลูก แบบนั้นมันก็แตกสิ แตกแล้วน้องไม่มีอะไรเล่นนะลูก แฟบแล้วนะ เห็นไหม แม่บอกแล้วเนี่ย เอามาเลย เดี๋ยวแม่จะเติมลมให้ ใบบัว บัวจ๋า มันแฟบแล้ว บัว ลูกบอลสีแดงแฟบแล้วค่ะแม่ๆ ลูกบอลสีแดงแฟบแล้ว ใบบัว ใบบัวลูก อิ่มยังแม่เตย อิ่มยัง เห็นไหมนะ ลูกบอลแฟบแล้วนะ เอามาให้แม่เลย แม่จะเป่าให้เร็วๆ มันจะแตกกันนะ ก็กินน้ำด้วยกันค่ะแม่ๆ เอาให้แม่เตยขึ้นก่อน เอาให้แม่เตยขึ้นก่อน แม่เตยยังไม่อิ่ม น้องชอบเหรอ แม่เตยมา แล้วน้องก็ไปเหยียบแตกอย่างนั้นนะ น้องจะเล่นอะไรอะลูก มาขัดตัวแม่นี่มา มาเร็ว มาขัดตัวตรงนี้เร็วมา จะยอมมาหรือเปล่า มาดูกัน มาเด้อ มาเด้อ มาขัดตัวก่อนเร็วมา มา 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 น้องบัว มาเร็ว มาเร็ว ขัดตัวเร็ว จะยอมมาหรือเปล่าคะ มาขัดตัวนี่มา มาให้แม่แปรงให้เลย ดู แฟบก็ยังจะห่วงเล่น แล้วมันจะได้เล่นไหมเนี่ย มันแตกแล้วเนี่ย ลูกบอลสีแดงวันนี้น่าจะไม่รอดแน่เลย มาเร็วมาแม่เป่าลมให้มา ให้แม่เป่าลมให้ไหม baibua แตกเป็นที่เรียบร้อยนะคะแม่แม่จ๋า ก็เป็นคลิป น่ารักน่ารักนะคะจากน้องbaibuaและคุณแม่นะคะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กหญิงbaibuaใบเตยด้วยนะคะฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์1กำลังใจค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ